กลับมาช่วงนี้บิวมีความสนุกจากช่อง 7 HD มาให้รับชมกันครับ
มาที่ละครปางเสน่หาคืนนี้ค่ะ มีฉากน่ารักน่ารักของเตชิตกับปลายดาว มาให้คุณผู้ชมยิ้มตามกันอีกแล้ว นอกจากฉายาคุณเตชิตสายอ่อยแล้ว คืนนี้ขอมอบให้อีกหนึ่งฉายาค่ะ คุณเตชิตสายแกล้ง ก็ดูสิคะฉากนี้ขณะที่พิ้งค์พลอย ปภาวดีเดินเล่นอยู่ดีๆ พระเอกโก้ วศินก็แกล้งหลอกว่ามีงูอยู่บนสะพาน ได้ยินแบบนี้ก็กรี๊ดสิคะ แต่ผลกรรมของคนขี้แกล้งเลยถูกนางเอกของเราสวนกลับไปเต็มๆแบบนี้ค่ะ
เฮ้ยคุณระวังงู
นะไม่ได้ดูหรอกมาแต่วิ่งป้อมากอดทิ้งจักรยานเลยพอลองทิ้งจักรยานก่อนนะแล้วก็กอดเขา โอ้โหได้โอกาสโอ้โหล้อเล่น
จริง ๆ คือไม่ได้กะจะให้เขามา เขาแต้อ่างเราก่อนนะตะกี้ผมเป็นผู้ถูกกระทำนะฮะ เขาแค่คุยด้วยแล้วเขาไม่ตอบไงแล้วก็เลยไอ้งูเผื่อเขาจะเอ๊ะตกใจแล้วหันมาด่าอย่างน้อยแค่นั้นต้องการแค่นั้น แต่นี่คือเขาเรียกว่า ได้กำไรก็คือ
ผลพวง
ไม่ใช่หันมากอดเลย ก็เลยแบบ
ก็ได้
ก็ได้ก็ได้
นี่ก็งงว่าตบเขาไหม ได้อยู่แบบว่าเขิน feel เขินเนี่ย
ก็โดนแกล้งไงโดนแกล้งไงยังจูนกับร่างมนุษย์ไม่ค่อยติด
แกล้งกันไปมาแบบนี้อีกไม่นานความรักครั้งใหม่คงเกิดขึ้นแน่นอน รอชมพร้อมกันหลังจบเส้นทางบันเทิงอีกสักครู่ค่ะ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah.